มากันอีกแล้วค่ะ มาเจอกับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ กับคันนี้เลย Hyundai Staria นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยมาในปี 2022 รถใช้น้อย แล้วก็มือเดียวเลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น ที่สำคัญแอบกระซิบนิดนึง คันนี้แต่งมาเป็นหลักแสนเลยนะ ใครหาอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแต่งอะไรมาบ้าง แล้วก็รถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะเฮียด้านหน้าเลยอ่ะ
ก็คือด้านหน้าก็เดิมๆ เพราะว่า Hyundai Staria ก็จะไม่ได้เน้นแต่ง
ค่ะ
ข้างหน้าอะไร เพราะว่าจะเน้นสเต็ปเดิมมากกว่านะ
ค่ะ ใช
ส่วนให่ญ่แล้วถ้าเป็นรถกลุ่มพวกนี้ แต่งนี่จะแต่งอะไรนะ ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
เบาะ VIP สองอย่างเนี่ยก็คือ
อ่ะ อุ๊ย
หัวใจเขาเลย ก็คือจุดของเขาสองอย่าง
อุ๊ย อย่างนี้เฮียแอบกระซิบหรือเปล่าว่าคันนี้มีแต่งช่วงล่างมา
อะไรอย่างเงี้ย ช่วงล่างของ Profender 4 ต้น
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อุ๊ย อย่างนี้คันนี้ก็นิ่มเลยสิคะ
นิ่ม
นิ่มเลย
คือตอนนี้ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ มี 3 อย่างก็คือช่วงล่าง
ค่ะ
Profender 4 ต้นเลย คู่หน้าคู่หลัง
ค่ะ
แล้วก็บันไดไฟฟ้าอีก
อ๋อใส่บันได
ซ้ายขวาอีกคู่หนึ่ง แล้วก็เบาะ VIP อีกคู่หนึ่ง ทั้งหมดแต่งมา 3 อย่าง มูลค่าก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช่ อย่างเงี้ยเฉพาะเบาะ
อ่ะ
VIP ก็แสนกว่าบาทแล้วของ TRK
แพงเนอะ
แสนกว่าอยู่แล้วตอนนี้เบาะ VIP แพงไม่ใช่ถูกๆนะเขาถึงไม่ใส่กัน
<laughs> คือต้องบอกว่า อ๋อ แต่ถ้าได้ฟรียินดีรับ
<laughs> ถ้าได้ฟรีก็ดีไป <laughs>
ถ้าให้จ่ายเงินเดี๋ยวขอคิดดูก่อน 100,000 ขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อนมันแพงแสนกว่าแพง
มีกล้อง
<clears throat> ก็คือตัวนี้กล้องรอบคัน
กล้องรอบคัน
กล้องรอบคัน แล้วตัวนี้จะมีเรดาร์ป้องกันการชน แล้วก็ตัวออกนอกเลนอะไรพวกนี้
มาให้ครบหมดเลย
มาครบหมดเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ล้อก็เป็นล้อสเต็ปเดิม
ค่ะ สเปคเดิมจากศูนย์แต่ว่าคันนี้
อย่างเงี้ย ใช่ คือของรถพวกนี้ไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนล้อ
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนโช้คกับสปริงแนะนำนะล้ออย่าไปยุ่ง
โช้ค แต่คันนี้เฮียเสีย คันนี้เฮียเสียตังค์แล้ว
ก็คืออันนี้ก็คือนี่
จำได้ไหม <laughs>
โชว์ยางหน่อยก็คือยางใหม่แกะกล่อง
เพราะว่าเฮียเสียตังค์
ก็คือ เจ้าของเดิมเนี่ยวิ่งไป 4-5 หมื่นโลเขาก็คือคู่หลังอะโอเคดอกยังดี
ค่ะ
แต่ข้างหน้าเนี่ย ถ้าคนเล่นรถอาจจะรู้มันจะเป็นอะไรนะแบบผิวตรงเนี้ยมันไม่ได้แตกรายงานนะแบบว่าถลอกอะ
แตกไหม
คือยางเวลาเขาหมุนล้อ
อ๋อ
power อะ
ค่ะ
พวงมาลัยเวลาถอยรถกลับรถอะไรพวกเนี้ยหมุนอะข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องหมุนล้อ
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะรถมันหนัก2 ตัน2 ตัน2 2 2 ตัน 2เวลารถตัวป่านะหมุนพวงมาลัยอู้มันเบาหวิวละอย่างเงี้ยเบาหวิวแต่มันกดน้ำหนักรถไว้2
ค่ะ
ตันไง
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็คือสังเกตดูอ่ะคนขับรถอ่ะสังเกตอ่ะยางเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นฉีกๆนิดนิดหนึ่ง
ค่ะ อื
จะเป็น
ม
สึกๆตรงเนี้ยเฉพาะคู่หน้าคู่หลังจะดีสังเกตรถทุกคันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องหมุนล้อ
ค่ะ เอ้าทำไมเห็นบางร้าน
ก็เลยจับเปลี่ยนเลยสี่เส้น
แต่จริงๆบางร้านเขาก็ไม่เปลี่ยนนะ เขาสลับเอาข้างนอกออก
เขาให้เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกอะไรนะ ข้างนอก เอ้ยข้างนอกเข้าข้างใน
โอ้ยอย่างนั้นอย่าไปทำเลย
<laughs>
19 โพธิ์ทองไม่เอาหรอก
เดี๋ยวเสียชื่อเหรอ
<laughs> เสียชื่อเสีย
ค่ะ
อย่างเงี้ยเออไม่เอาไม่เอา
เคยเห็นนะ ลูกค้ามาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย ตอนผมไปดูเขา confirm ว่าจะเปลี่ยนยางให้ พอเสร็จแล้วพอผมรับรถมา
อืม
<laughs> ปรากฏว่าผมเอารถไปเช็คขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้นหอยปะ
ขึ้นหอย
ลูกค้าบอกว่าเขาเอาไอ้ตรงยางอะไปไว้ข้างใน
สับข้างใน
สั่งไว้ข้างใน
สับไว้ข้างในอะไรพวกนั้นเขาเรียก่
ใช ใช่
ย้อมแมวไงยำกันไม่เอาเลยไม่เอาเลยของเราไม่เอา
อ่ะยางสเปคเดิม
เดี๋ยวนะไม่รู้ว่ามองเห็นโช้คป่ะไม่รู้เอาเห็น
Profender
สีแดงๆตัวนี้
ค่ะ
ทั้งโช้คทั้งปิงของ Profender สี่ต้นทั้งชุดเลย
นิ่มขึ้นไหมถามจริงตอนขับ
นิ่มขึ้นนิ่มขึ้นนะนิ่มขึ้นใช่
นิ่มขึ้น
Profender ก็โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้เวลาใช่กดล็อกรถเนี่ยก็กดตัวนี้
มีกล้องรอบคัน ค่ะ
แล้วก็กล้องรอบคันก็กระจกก็จะพับเก็บอัตโนมัติ
อือหือ
ตัวนี้จะพับ auto เวลาเรากดก็จะพับเปิดปิดอัตโนมัติ
ค่ะ
auto เนี่ย ตัวนี้เราเปิดประตูอยู่
อ๋อ เราเปิดให้หญิงปิดก่อนไหม
แล้วถ้าเปิดประตูอยู่ก็จะไม่สั่งงาน
อ่ะเดี๋ยวหญิงปิดประตูให้ดูก่อน
ปิดประตูก็จะเปิดปิด auto
เปิดปิดอัตโนมัติ
อันนั้นก็บันไดออกเมื่อกี้กล้องจับไม่ทัน ปึ๊บอันนี้นี่จะพับเก็บละ
ค่ะ อ่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเปิดปึ๊บก็จะออกมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ประตูไฟฟ้า
อื ม
ประตูไฟฟ้าผมประตูไฟฟ้าของ
นี่ มีบันไดด้วย
ใช่วันนี้จะเป็นบันไดไฟฟ้า
ออกพร้อมประตู
ก็เลยจะมีไฟใช่ออกพร้อมประตูสองฝั่งเลยซ้ายขวา
ค่ะ มีไฟด้วยนี่มีไฟส่อง
อย่างเงี้ย ใช่ก็จะมีกลางคืนก็จะสว่าง
ค่ะ
จะอย่างเงี้ยกลางคืนก็จะมีไฟสว่าง
แต่กลางวันไม่ค่อยเห็น
ใช่กลางวันไม่ค่อยเห็น
บอกอันนี้ใช่ไหมที่เฮียบอกว่าแต่งมาแสนกว่า
เนี่ยของยี่ห้อ TRK ตัวเนี้ยขึ้นชื่อนะเขาจะโคอยู่กับศูนย์ฮุนได ของ TRK
ได้มาตรฐานว่างั้น
อย่างเงี้ยได้มาตรฐานได้มาตรฐาน
เพราะว่าเขาโค
โรงงานอยู่ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวสามพรานหรือไงเนี่ย
ค่ะ
อะไรโรงงานเขาอ่ะ
ก็เป็นเบาะไฟฟ้าสเปคเดียวกับของศูนย์
ใช่ก็คือเหมือนพว กอะไรนะพวกเอาผ่านนะคือโดยสเปคทั่วไปก็อันนี้
ค่ะ
ปรับพนักพิง
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะปรับน่องเนี่ยตัวนี้ปรับตัวนี้ตัวนี้ก็คือที่ชาร์จ
ค่ะ อื ม
จะเหมือนกันสองฝั่งอันนี้ก็ที่วางแก้ว
ที่เสียบชาร์จไฟ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
อยู่ตรงกลางที่วางแก้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทีวีจอใหญ่อันนี้ใส่เพิ่ม
อันนี้ใส่เพิ่ม
อย่างเงี้ย
รุ่นนี้เขาไม่ได้มีมาให้เหรอคะ
เห็นไหม ไม่มีเป็น HEL HEL จะไม่มี
ตัวนี้เป็น SEL เนาะ
ตัวนี้
นี่
ก็จะใส่เพิ่ม
ค่ะ
ตัวนี้ แล้วก็ กล้องหน้ากล้องบันทึกหน้าหลังเลยตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อ
อันนี้ดูอันนี้ดูรอบๆรถไม่เป็นไรเปิดไว้เลยก็ได้
ปิดประตูก่อนไหม ปิดข้างหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตจับตรงบันไดไฟฟ้านิดนึงนะคะ เวลาเรากดปิดประตูนะคะ คือมันจะค่อยๆเลื่อนปิด พอเลื่อนปิดเสร็จเนี่ย บันไดไฟฟ้าเขาจะเก็บให้อัตโนมัติ ซึ่งต้องแจ้งก่อนว่าอันนี้เป็นของแต่ง ไม่ใช่สเปคเดิมจากศูนย์นะคะ บันไดไฟฟ้าเป็นของแต่งไม่ใช่สเปคเดิมจากศูนย์ ไฟท้ายเป็น LED ต้องบอกอีกหนึ่งจุด
คอนโด
ไฟท้าย LED เนี่ย
<laughs>
ข้างลูกค้าชอบตกใจว่าข้างบนไฟขาดหรือเปล่าพอเปิดตอนกลางคืน ข้างบนไม่ติดเนาะเฮียเนาะแต่จริงๆข้างบนเนี่ยเป็นไฟหลอก
เออ ไม่ติด เป็นไฟหลอก
ติดเฉพาะครึ่งล่าง แต่มีเหมือนกันลูกค้าบางท่านนะคะ ไปเปลี่ยนช่องนี้
เป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟคอนโด
ใช่ให้มันติดหมดนะ แต่ว่าอันนั้นก็คือแต่งเพิ่มนะคะ
<laughs>
ถ้าสเปคเดิมก็คือจะติดแค่ช่องนี้เนาะเฮียเนาะ
อันนี้จะเปิด
ฝาท้าย
ที่รีโมทก็ได้หรือเปิดที่รถก็ได้เนาะเปิดที่หน้ารถก็ได้
ค่ะ อือฮะ
นี่เปิดที่รีโมทฝาท้ายก็ขึ้นลงออโต้
ค่ะ
อย่างเงี้ย เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นภายในสีดำ
ใหม่เนาะ
ภายในสีดำ อย่างเงี้ย
ดูใหม่เลย
เบาะสีดำรักษาง่ายสีดำ
ค่ะ
แต่รักษาง่ายกว่าพวกสีครีม อันนี้ก็อันนี้ปิด
อ่ะ ลองปิด คันนี้ไม่50,000 โล มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด
ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกลูกค้านิดนึงแต่ถ้าท่านไหนเคยใช้ Staria แล้วก็
ค่ะ
จะถือว่า มา สอนหรือว่ามาบอกหรืออะไรนะคือไม่ต้องคิดลึกคิดไกลอ่ะคืออันนี้เราก็แค่หวังดีว่าเผื่อคนไม่เคยใช้
อือฮึ
Staria อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวจับสัญญาณสมมติว่าเราเปิดฝาท้ายอยู่
ค่ะ อือฮึ
สำหรับรุ่นนี้คันนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด
อือฮึ
เขา safety ไว้สำหรับเผื่อการลืมว่าเราลืมปิดฝาท้ายหรืออะไรแล้วเดี๋ยว
เขาจะปิดให้อัตโนมัติ
เขาจะลงอัตโนมัติสมมติว่าเรายืนอยู่ข้างรถเนี่ยสัญญาณรีโมทมันจะเตือนติ๊ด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 
อือฮะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวฝาท้ายก็จะลงเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาของเก็บในรถ ยังไม่เสร็จหรืออะไรเนี่ยให้กดยกเลิกตัวนี้ในอย่างตัวเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
คือตัวนี้พอกดยกเลิกไปมันจะมีเสียงปิ๊ดก็คือตอนนี้จะค้างอยู่อัตโนมัติ
อือฮึ ค่ะ
จะไม่ลงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาจะทำเพิ่มมาให้ตัวนี้2แบบอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ ฮุนไดตัวเก่าไม่มี
ก็วันนั้นลูกค้าออกไป เขาโทรมาถาม
อือฮะ
บอกฝาท้าย กับ ลงมาจะปิดโดนเขา <laughs> เขากำลังเก็บของ
กดยกเลิกตรงนี้ได้เลย
ใช่มันจะได้มีเสียงนะปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็กดยกเลิกไปครั้งหนึ่งแค่นั้นเองฝาท้ายก็จะค้างอยู่ก็วันนั้นที่ลูกค้าเขาโทรมา
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
เขาบอกเอ๊ะรถเขาเป็นอะไรอ่ะฝาท้ายเสียเหรออยู่ดีๆมันขึ้นลงเองผีหลอกเปล่า
อ่ะ
<laughs> ลูกค้าก็ขำด้วย
ใช่ ตัวรถไม่มีริ้วรอยเนาะ
คือชอบตรงรุ่นเนี้ยนะอย่างเนี่ยอย่างคันเนี้ยก็คือเขาจะให้สวิตช์เยอะมากเลยอันนี้ก็คือเป็นฝาไอ้นั่นประตูไฟฟ้า1จุดเนาะ
ค่ะ ประตู
แล้วก็2จุดตรงนี้2 จุดแล้วก็3จุด
ค่ะ อือฮะข้างหน้าอีก
ข้างละ 3 แล้วข้างหน้าอีก4เนาะ 4 เสร็จแล้วก็ที่รีโมทอีกทั้งหมด5จุด
ที่รีโมทอีก
โอ้โหให้ตัวเปิดสัญญาณตัวนี้คือเยอะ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 
ค่ะ อันนี้เบาะไฟฟ้ามาแล้ว
ก็ให้เบาะไฟฟ้านะแล้วตัวนี้เป็นที่
แล้วก็
ดันนวดอ่ะมันไม่ใช่นวดนะคือจะเป็นดันค้างคือดันแบบ
ข้างหลัง นวด ดัน เวลาปวดหลังให้รองรับส่รีระเรา
ใช ใช่ใช่เวลาเราเดินทางไกลอ่ะมันจะดันเข้าดันออกตึง
ค่ะ
หย่อนประมาณไหนเราก็กดเล่นได้เลยกดควบคุมเอาได้เลยอะไรเงี้ย
แล้วก็ Staria ตัวนี้
ชอบตรงหน้าปัดเขานะ เวลาสตาร์ทขึ้นมาจอ
ให้ Engine Start แล้ว
ให้ engine start
กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจับตรงหน้าจอนี้เนาะก็คือคันนี้นะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว
นี่คือ option ของล้นเลย
กล้อง มุมอับติดให้ทั้งซ้ายขวาเลยนะ
ซ้ายขวามาหมดเลย
อันนี้นะคะ
เนี่ย
ติดทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็ข้างกระจกอีก
ใช่ แล้วก็
ข้างกระจกอีก
มีกล้องรอบคันด้วย เดี๋ยวนะ เปิดกล้องรอบคัน
เข้าเกียร์ถอยเลยก็ได้ อันนี้เปิด
เกียร์สวิตช์เกียร์ก่อน สวิตช์เกียร์อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ
เกียร์หาย <laughs> เกียร์หาย
เป็นแบบจิ้มจิ้ม นี่
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามา พอเข้าเกียร์ R นะคะ ก็จะมาเป็นกล้องรอบคันแบบนี้เลย ซึ่งสามารถเปลี่ยนมุมมองได้อยู่นะ เป็น touch screen ก็ได้นะคะ นี่เลย เราจะเลือกมุมมองซ้ายขวาอะไรยังไงก็คือเลือกใช้งานได้เลย แล้วเวลาไม่ใช้หรือว่าต้องการเข้าเกียร์กลับนะคะ ก็เป็น P ก็ได้เป็น N ก็ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเราจะจอดค้างก็เป็น park ไปเลย เป็น P ไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสวิตช์หมดแล้วนั่นเอง
เดินหน้าก็กดดีปุ่มเดียว
ดี
ใช้งานง่ายตัวนี้ทันสมัยทันสมัยกว่าตัว
ค่ะ
H1 นะ
เยอะ
H1 ยังเป็นเกียร์
ใช่
อย่างเงี้ยตัวนี้ล้ำหน้าเขาบอกว่าอะไรยังกับ่ยานอวกาศ
ใช <laughs> ใช่ ตัวนี้มี wireless charging ด้วย อยู่บริเวณนี้นะคะ
ใช่ใช่ตรงนี้ชาร์จอยู่ในนี้ อย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจว่ากล้องจับเห็นไหมนะ
อันนี้จะเป็นไฟเตือนที่เวลาชาร์จ
นี่
ตัวนี้นะไม่ต้องไปงัดนะตัวนี้มันจะเป็นไฟเตือนสำหรับชาร์จตัวนี้
ค่ะ มีอยู่ข้างใน ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้ก็กล้องบันทึกเดินทางหน้าหลังก็อยู่นี่
อยู่ตรงนี้
ก็มีแถมให้ด้วยพลาส่ติก
ใช
ที่บังแดดซ้ายขวาก็ยังอยู่ครบนะยังไม่ได้ลอกออกเลย
ที่บังแดด ยังอยู่ แล้วก็โฉมนี้นะคะประตูสไลด์มาอยู่ด้านบนแล้ว
อะไรเงี้ย
เหมือนเอาผาด
เหมือนเอาผ่านนะเนี่ยคือสวิตช์ประตูซ้ายขวาอยู่ตรงนี้แล้วก็
ค่ะ ใช่
ตัวนี้ก็คือ เนี่ยคือตัวนี้อยากแนะนำเลยเพราะว่าเวลาขับ Staria เนี่ยคือจะชอบมากเลยคือตัวนี้
ค่ะ
cruise control กดตัวนี้
อือฮึ
แล้วตัวนี้ตัวออกนอกเลน
ค่ะ
ออกนอกเลนและตัวนี้ก็คือระยะเรดาร์ป้องกันการชน
อ่าฮะ
มีระยะไกลระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้
เลือกได้เลย
เราก็เลือกเอาเลยว่าจะให้เขาช่วยเบรกประมาณไหนอย่างเงี้ยคือขับโดยที่เราไม่ต้องควบคุมพวงมาลัยเลยนะถ้าตั้ง
ค่ะ
cruise control ตัวนี้เข้าไปแล้วแล้วก็มากดล็อกความเร็ว
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มาตัวออกนอกเลนแล้วก็ตัวนี้ ระยะใกล้ไกลเรดาร์ป้องกันการชนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ตัวนี้ออกนอกเลนตัวนี้นี่เท่าที่ลองรถมาหลายๆรุ่นแล้วคือเจอรุ่นนี้ก็ไปยอมเลยนะเพราะว่าเขาทำได้ดีมากเลยอะ
<laughs> เทคโนโลยี
เทคโนโลยีเขาล้ำจริงๆ
ค่ะ
ถ้า คนเคยใช้ Staria จะรู้เองเพราะว่าเขาควบคุมคือใช้แล้วได้ผล
อือหือ
ใช้ได้ผลคือดีต้องชมเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ข้อดีของเขาอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ โฉม นี้ให้เป็นตัวเกียร์
Paddle Shift
paddle shift ที่พวง มาลัยแล้วสองฝั่งซ้ายขวา
Paddle Shift เล่นเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้ได้
ใช่ เปลี่ยนเกียร์บริเวณพวงมาลัยได้เลยนะคะ
คือเขามีไว้ให้ครบแต่ถ้าไม่ชำนาญอย่าไปเล่นเดี๋ยวเกียร์พังเพราะว่าเวลานั้นมันจะกระชากตามนิ้วเรากด
แต่จริงๆค่ะแต่จริงๆเวลาลงเขาหรือลงอะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะ
อย่างเงี้ย อ๋อถ้าเอาแค่ยามฉุกเฉินถ้าถนนป่กติลาดยางอย่าไปเล่นไม่แนะนำอะไรเงี้ย
ใช ไม่แนะนำ
แค่ลองให้รู้ว่าโอเคมันมีแค่นั้นเองก็อย่าไปเล่นบ่อย
ค่ะ คันนี้ไม่อยู่ที่
50,000 55,000 50,000 50,000กว่าโล
55,000 ค่ะ
55,000 โล
ค่ะ
เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะ
นี่
นี่ตัวนี้ให้ตัวใหม่ละ
5 ปีหรือ 150,000 อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
5 ปี 150,000 ใช่ อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน
ซึ่งแสดงว่าคันนี้ใช่
ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน warranty นะเดี๋ยว 22ก็ไป23 24 25 26 27พศ 2527 27เดือนอะไรนะที่เขารับรถมาเดี๋ยว
หมด 27
ลงมาเดือน
เดือน 7
เขารับรถวันที่9เดือน7 65เห็นนะ9เดือน7
ค่ะ
66 9เดือน7
6 8
6 9 เดือน7 66 9เดือน7 68 9 7 69
9 เดือน 7 6 9
70 71 เดือน 7 71นู้นน่ะก็คือจะหมดแต่ตัวนี้ก็คือเนี่ย
ใช่ ใช่ เข้าศูนย์
หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000คือชัดเจนมากเลย
ค่ะ
ตัวนี้เข้าศูนย์ทุกระยะไปอีกทีก็คือ60,000โล
ใช่
อย่างเงี้ย น้ำมันเครื่องก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาก็ใช้ได้ ร่วมหมื่นโลนะ
ยาวๆ ค่ะ
ดูสถิติแล้วก็อีกประมาณ 8,000 โลคู่มือการใช้
ใช่
book service อะไรอยู่ครบหมดเลยซองหนัง
อยู่ครบ อยู่ครบ
ไม่มีอะไรขาด
ค่ะ
อย่างเงี้ย ภาษีพรบก็อยู่ครบหมดไม่ขาดอย่างเงี้ยถ้าภาษีพรบขาดเราต่อให้อย่างเงี้ย
อยู่ครบหมด ค่ะ
ตัวนี้เก๊ก็เนี่ยชอบอะเก๊เขาให้เยอะดิ1จุด 2 จุดแล้วก็ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เก็บของ <laughs> หลายจุดมากเก็บจนลืมว่าไปช่องไหนแถวนี้ก็เป็นที่ใส่ของหมดเลยนะคะ
เขาให้เยอะ
4-5 ช่อง 3-4 ช่องบริเวณนี้ 1 2 3 4 ที่ประตู
อืม
แผงประตู แล้วคันนี้เนี่ยเร้าใจมากกว่านั้นนอกจากได้ของแต่งมาเป็นหลักแสน
แสนกว่าเนาะเฉพาะเบาะเนี่ยของ
แสนกว่า
TRK ก็แสนกว่าแสนกว่าบันไดอีกบันไดเอาอย่างถูกอ่ะ30,000คู่หนึ่ง
ค่ะ อ่ะ
Profender เอาอย่างถูก30,000
ค่ะ
บันไดกับนี่ล่อไป6ล่อเข้าไป6อันนี้
ค่ะ
โอ้
อีกแสนกว่า
แสนกว่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็เกือบ 200,000เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช
ก็ไม่เป็นไรก็อันใครซื้อไปก็ได้ฟรีแต่เจ้าของเดิมก็เสียเงินแล้วก็จอเพดานอีก
่ เสียเงิน <laughs> ใช่ที่แต่งมาเพิ่มมีจอเพดานด้วยแต่ว่าวันนี้ที่
จอเพดานอีก ใช่อย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือวันนี้เฮียวิทยาจะมาจัดโปรยังไงบ้างคะคันนี
อืม ก็คือปก้ติแล้วคันนี้เนี่ย ที่เอาเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่179 1,790,000
179 ใช่ ใช่
ก็คือวันนี้ก็เอาส่วนลดไปอีก
179
100,000 บาท
100,000 บาท
เหลือ169 1,690,000 บาทก็รับส่วนลดไปอีก
169 ค่ะ
100,000 บาทวันนี้อย่างเงี้ย
โหได้ของแถมเพิ่มเป็นหลักแสน
ได้ของแถมของแต่งนะก็ยางอีกใหม่แกะกล่องอีก
ค่ะ อ๋อยางเรามาเปลี่ยนใช่ได้ยางใหม่แกะกล่อง
นะ ก็ตัวเลขกลมๆก็ 200,000ได้นะ
ใช่
ของแถมของแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเลขกลมๆ 200,000เท่ากับว่าได้ของแต่งเนี่ยร่วม200,000แล้วก็วันนี้เฮียวิทย์ใจดีจะส่วนลดให้อีก
ได้ยาง ก็
100,000 บาทจากราคาปกติ179นะคะ
เออ อืม
วันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่169เท่านั้น 1,690,000 แล้วก็ฟรีดาวได้หลังจากฟรีดาวเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 29,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจรถยนต์คันนี้ก็สามารถโทรหาหญิงได้ที่เบอร์ 74888 นะคะ มีบริการส่งรถทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทษทีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหญิง ตรงนี้ลืมบอก ลูกค้า วันที่ 9 กรกฎาคม 67 ภาษีพรบประกันชั้นหนึ่งก็คือใครซื้อสดก็ใช้ต่อได้ถึงเดือน
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
7 เลยก็คือวันที่ 9 เดือน
ค่ะ
7 กรกฎาคมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใช้คุ้มครองต่อได้เลยแต่ถ้าซื้อสดซื้อสดใช้ได้ซื้อจัดไฟแนนซ์
ค่ะ
ให้ทำใหม่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่ซื้อสดอะไรก็ได้ตรงนี้ไปอีกครึ่งปีเนาะ
<laughs> ค่ะ อ๋อโอเค
หมดเดือน 7 ก็แถมตรงนี้ให้ไปด้วยอะไรตรงนี้สำหรับคนซื้อสด
ค่ะ คุ้มมากๆเนาะ
คุ้มมากๆนะทั้งรถทั้งแจกทั้งแถมเอาไปเลย
<laughs> เอาไปเลย
<laughs> รถดีๆสวยๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ ก็ใครสนใจอย่าลืมโทรเข้ามากันนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย